วัตต์สูงแปลว่าโคมไฟต้องสว่างมากจริงหรือไม่ ไม่จริงครับ เนื่องจากค่าความสว่างของโคมไฟไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของวัตต์เพียงเดียว ยังมีส่วนประกอบอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อค่าความสว่าง อย่างเช่น เลนส์มุมองศาของแสง ประสิทธิภาพของชิป LED หรือแม้แต่วัสดุของโคมไฟ ซึ่งนั่นทำให้โคมไฟที่มีขนาดวัตต์เท่ากัน แต่อาจจะมีค่าความสว่างที่ไม่เท่ากันได้ ตัวอย่างของโคมไฟ 2 รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นโคมไฟ LED High Bay รุ่นซีรีส์ 12A แบรนด์ boxbright ส่วนโคมไฟรุ่นนี้เป็นโคมไฟ LED High Bay รุ่น Collection 1A แบรนด์ Good Light โดยโคมไฟทั้ง 2 รุ่นมีขนาดวัตต์เท่ากันคือ 200 วัตต์ แต่โคมไฟรุ่นซีรีส์ 12A จะมีค่าความสว่างที่มากกว่า โดยที่มีค่าความสว่างที่ 38,400 ลูเมน ในขณะที่รุ่น Collection 1A มีค่าความสว่างที่ 30,000 ลูเมน ดังนั้นการเลือกติดตั้งโคมไฟ เราควรพิจารณาทั้งขนาดของวัตต์และค่าความสว่าง รวมถึงส่วนประกอบของโคมไฟ และสภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อให้การประหยัดพลังงาน และตรงความต้องการของผู้ใช้งานมากที่สุด หากลูกค้ากำลังสับสนว่าควรติดตั้งโคมไฟให้มีค่าความสว่างเท่าไหร่ ติดตั้งแบบไหน สามารถที่ติดต่อเราโดยการที่คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อปรึกษาเกี่ยวกับแสงสว่างกับผู้เชี่ยวชาญได้ครับ